ไฟของเราที่เตาก็ดับแล้วนะครับนี่นะ
ใช่
เฮ้ย น้องหันได้ยินเสียงปะเหมือนเสียงมันดังมาจากข้างในนู้นอะ
เฮ้ยท่าน
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย มีอะไรตกลงมา
อะไรอะ
เสียงเดินชัดมาก
เฮ้ย
เสียงเขี่ยอะไรสักอย่าง เฮ้ย
เฮ้ยท่าน
เหมือนมันมาอยู่รอบๆเรา เฮ้ยหัน
เฮ้ย
เฮ้ยปะเมื่อกี้
เฮ้ยไออยู่นู่นนะฮะเห็นไหมไปดูดิท่านไปดูดิ
หัน หันไปไร
เออ
โดนอะไร คอแดงเลย มันหายไปไหนอะ
นี่มันคุณยายนะเอ้ยแต่ได้ข่าวว่าเขาตายไปแล้วนี่ท่าน ยายครับ
ยายอย่าขึ้นมานะ
ระวังระวังยาย
ผมมีมีดนะผมมีมีดนะ
เฮ้ย มีมีดอะไรเมื่อกี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยา
เฮ้ย
ยายา
ไฟดับแล้วนะครับ เราไปกันดีกว่าลุยกัน let's go
โอ้ยหนาว
เฮ้ย น้องหันได้ยินเสียงปะ เหมือนเสียงมันดังมาจากข้างในนู้นอะ
ชิมปลาได้ไหมผมขอชิมปลาด้วยนะ
เอาเลยตามสบาย ชิมปลาหน่อยไหม
อืม
ปลาอร่อยใช่ไหม
หวานหวาน
อืมรสชาติดีนะ อืม
อร่อย
มันไม่เค็มนะเอาจริง
ใช่ ก็คือ
ปลาดีอ่ะ
อืมมันอร่อยมากเลยทุกคน
อืม รสชาติดี เค็มก็เค็มนิดเดียวนะนิดเดียวเอง
ใช่นิดเดียวเองอะ ก็ต้องบอกว่า ผมกินข้าวที่บ้านกับกินข้าวที่ป่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม
กินข้าวที่ป่ามันอร่อยกว่า อืม
ดูดูใบเลียง
อืม ลองชิมปลาของผมดู
ใบเลียงอร่อยนะ อืมครับ
ลองชิมใบมาดูนะทุกคน
อืม อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เราทั้งสองคนได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราได้กลับมานั่งพัก สักครู่ใหญ่ๆแล้วนะประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เมื่อกี้ฝนตกเลยนะตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าตกไม่แรงแล้วนะครับ ผมมีเรื่องอยากจะบอกพี่ๆด้วยนะว่า ในระหว่างที่เราทั้งสองคนนั่งพัก ผมได้ยินเสียงตะโกนหรือว่าเสียงกรี๊ดมาจากฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งที่ผมเคยมานะแล้วก็มันจะเป็นหลุมศพเก่านะครับ ผมไม่รู้ว่าใครมาฝังอะไรไว้แถวๆนี้นะ อืม ผมได้ยินเสียงกรี๊ดสองสามรอบเลยนะครับโดยประมาณสองรอบนะโดยประมาณนี้ไม่รู้ว่าน้องหันได้ยินหรือเปล่านะ แต่ผมได้ยินชัดมากเลยนะครับ
เฮ้ยตอน ตอนกินข้าวผมได้ยินนะ
ได้ยินใช่ไหม
ใช่ตอนกินข้าวผมได้ยิน
อืมเราทั้งสองคนได้ผูกเปลแล้วนะครับนี่เปลของผมอยู่นี่นะ พี่เห็นปะนี่เปลผม อ่าเปลของผมอยู่นี่นะครับ แล้วก็เออนี่นะเปลของผมนะ น้องหันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะนี่
นะอยู่คนนี้ทุกคนนอนผูกเปลนอนฝั่งนี้นะ
เออ
หนาวมากต้องบอกว่าหนาวมาก
หนาวใช่ไหมอากาศเย็นใช่ไหม
อากาศเย็นมากนะ
อ่าแล้วกินข้าวอิ่มไหมวันนี้
ไม่ค่อยอิ่มอะ ไม่
ใช่เหรอ
ไม่ค่อยอิ่มเลย ประมาณประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เอง
ห้าเปอร์เซ็นต์เอง
อืม
ข้าวหกไง
ใช่ข้าวมันหกเยอะมากเลยอะ
อ่า
ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราเราเราได้กินอิ่มเลยอะ
ดีนะแค่หกอ่ะถ้ามีเจ็ดแปดเก้านี่สงสัยหมดหมดหม้อแน่เลย
ถ้ามีเจ็ดแปดเก้านี่ก็คงต้องกลับไปกินบ้านนะพวกเนี้ย
<laughs> โชคดีแค่ โชคดีนะ ที่มีแค่หก
ใช่
ถ้าไม่อย่างนั้นข้าวไม่เหลือแน่เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปสำรวจฝั่งนู้นกันดีกว่า
ใช่เราจะไปเดินซ้ำดูกันฝั่งนู้น
เพราะว่าผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะเสียงตีเสียงอะไรแบบเนี้ยผมได้ยินมาสองรอบแล้วได้ยินมาสองรอบแล้วพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมก็ไปดีกว่า
ไป
ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจกัน
ใช่ครับไปเดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะ
อ๋อไป ลงไป อ๋อ
ระวังนะฝนตกเนี้ยมีตะขาบนะพี่กันระวัง
หยุดละไอตอนเนี้ยหยุดละ ฝนหยุดละแล้วก็ไฟของเราที่เตาก็ดับแล้วนะครับนี่นะ
ใช่นี่
ไฟดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าลุยกัน let's go
โอ้ยหนาว
เฮ้ย น้องหันได้ยินเสียงปะ
โอ้
เหมือนเสียงมันดังมาจากข้างในนู้นอะ
ผม เดี๋ยว มันอืม เฮ้ยอะไร
ผมได้ยินเสียงอยู่นะ น้องหันได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ยท่าน
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร มีอะไรตกลงมา
อะไรอะ
อะไรมันตกลงมาที่หลังคานะ
อะไรอะ นั่งกันสองคนนะ มันจะมีอะไรตกลงมา
หายไปละ ไปไปดูฝั่งนู้น
ไป
เฮ้ย
เอา เอาแล้วไงอะท่านเอาแล้วไงล่ะ
เสียงมาได้ไง หาตัวก็ไม่เจอนะ ไปดีกว่า ผมไม่ต้องสนใจ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เราไปสำรวจอุ้ย อะไรอะ กล้องผมก็มืดมืด ไม่รู้ว่าพี่ๆมองเห็นหรือเปล่านะกล้องมืดมากเลย งงมาก ไป เฮ้ย
อุ้ยเสียงมันใกล้ๆเนี่ยนะ
หลอนอะทำหลอนอะ เสียงนี่ทำหลอนอะ อะไรมันร่วงใส่หลังคาเนี่ย
โอ้โห เละเลย
เฮ้ย เดี๋ยวเรา ไปที่นู่นดีกว่าไป เงียบมากเลย เงียบสงบมากเลยอะ
โอ้มืดมากทุกคน บรรยากาศน่าขนลุกมาก
ไม้กางเขนหายไปแล้วนะพี่นะ โดยปกติแล้วจะมีไม้กางเขนด้วย
ผมไม่ได้ ผมว่าสมน่าจะหายไปนะ
ใช่เหรอ ศพหายเหรอ ไม้กางเขนไม่มีแล้วนะครับ
โอ้ขนลุกเลย ดูดิทุกคน โอ้โหกล้องจับชัดเลย
โอ้ ขนลุกเลยนะพี่นะดูดูดู
เห็นปะ โอ้โห กล้องจับเห็นไหม
ขนลุกเลย ไปแล้วเข้าไปข้างในไปดูดิเฮ้ย เสียงอะไรวะ ตัวอะไรมันเดินอะไป ไปดู
ใบไม้น่าจะหล่นนะผมว่า
ดูแล้วมีตัวอะไร ไม้กางเขนหายไปนะ เฮ้ยไม้ ไม้กางเขนมันน่าจะล้มอ่ะนี่ล้ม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  ไม้กางเขนมันล้มนะ
ไหน
นี่เห็นปะ
เออ
เจอไม้กางเขนปะ
ลมมันน่าจะแรงเกินนะผมว่าฝนตกเลย ผมว่ามีโอกาสไหมท่านว่ามีโอกาสไหม
ว่า หลุมก็อยู่แถวๆนี้เลยนะครับนี่นะพี่ นี่นะหลุมอยู่นี้นะ
หนาว
บอกเลยว่าหวาดเสียวมากเลย ขนหัวลุกมากนะเวลาที่เดินเข้ามา
ไปดูที่ริมน้ำเลยเผื่อเราเจอ
เราจะดีเหรอ ไป
โอ้โห น่ากลัวมากเลยตอนกลางคืน
น่ากลัว ลมแรงด้วย มีหนามมีอะไรเต็มไปหมดเลย ได้ยินอะไรไหม เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอ่ะ
เหมือนได้ยินได้ยินเสียงอะไรเดินตามเรามา
อืม
ข้างหลังมีอะไรไหมท่านลองส่องดูดิ
ไม่มีอะไรนะ ส่องหาก็หาไม่เจอนะแต่ว่าเหมือนแบบว่ามีได้ยินเสียงอ่ะ ผมได้ยินเสียงนะผมได้ยินเสียง หันได้ยินปะ คล้ายๆเป็นเสียงเดินเสียง
อืม
แกว่งเท้าอะไรแบบนั้นอะลากเท้าแกว่งเท้าอะไรแบบนั้นอะ
ผม เดี๋ยวตอนเดินมาผมเอ่อความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบมีคนเดินตามมา
เหมือนมีใครเดินอยู่จริงๆนะแต่ว่า
ใช่
ไม่รู้ว่าในกล้องอะพี่ๆได้ยินหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟดูไหมเผื่อว่า
ลองลองปิดไฟดูนะ
เผื่อว่าเราเผื่อว่าเสียงมันจะได้เข้ากล้องได้ชัดขึ้น หรือไม่ก็เขาจะได้แบบว่า เอ่อเข้าหาเราได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับ
ถ้าเราปิดไฟมาปิดไฟด้วย
ปิดไฟดีกว่าพี่
ปิดไฟนะ ปิดไฟนะครับ ฟังอยู่เงียบๆนะฟังอยู่เงียบๆ
ลองฟังอยู่เงียบๆนะทุกคน
ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงในความมืดอะฮะ ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงว่าอะไร
เฮ้ย
เสียงเดินชัดมาก
เฮ้ย เสียงอะไรวะอยู่ใกล้ๆน่ะ
อย่าไม่ต้องเปิดไฟนะอย่าไม่ต้องเปิดไฟนะ ฟังดูก่อน
นั่งนั่งดีกว่า
มันคล้ายเป็นเสียงเดินนะ
นั่งดีกว่า
เสียงเดินเสียงเขี่ยอะไรสักอย่าง ฮันได้ยินใช่ไหม
ได้ยินเพื่อน
อุ้ยไม่กระทืบเท้า
เฮ้ย เบาๆเบา
หลอน
ๆเบา
เสียงกระทืบเท้า ฮันได้ยินปะ เฮ้ย
ๆเฮ้ยท่าน
เหมือนมันมาอยู่รอบๆเรา
เหมือนมาอยู่รอบๆเลยตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ มันมาใกล้มากเลยอะ
มันมาใกล้มากทุกคน เอาไงท่าน เห็นไหมเห็นไหม ฮะ
เราเปิดไฟดูดีกว่า
เราเปิดไฟดูไหม
เราเปิดไฟดูดีกว่า
เปิดไฟดิท่านเปิดไฟ เปิดไฟแล้ว
อะไรวะ
ไหนท่านส่องรอบๆดิรอบๆดิ รอบๆดิส่องรอบๆเลย มีไหม
ไม่มีอะไรหาอะไรไม่เจอแล้ว ไม่เจออะไรเลย
เฮ้ยไม่มีนะทุกคน
ไม่มีอะไรนะ
เราส่องรอบๆแล้วอะ
พอเปิดไฟเสียงก็หายนะ
เออ
เปิดไฟเสียงหายเลยอะ แปลกมาก เมื่อกี้ ขนหัวลุกมากเลย มันเดินมาใกล้มากเลยนะเมื่อกี้ ไหนเราลอง เราลองแบบว่าลองปิดไฟดูอีกทีไหม
เอาจริงดิ ก็ได้เอาดิลองปิดไฟ
เพราะว่าเพราะว่าตอนเราเราเปิดไฟปุ๊บเสียงมันหายอะ ลองลองปิดไฟดูไหม
ได้ได้
ลองปิดไฟ ลองปิดไฟดูอีกรอบหนึ่ง
<coughs> เดี๋ยวเราลองปิดไฟดู
อืมเราไม่รู้ว่าเสียงมันจะมาอีกหรือเปล่า
ไหนเราอ่ะปิดไฟ
ปิดไฟดูก่อนนะ
ปิดไฟนะ
เฮ้ยเสียงมาอีกแล้ว พอเราปิดไฟเสียงก็มาอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
ติ หันได้ยินปะ
ได้ยินชัดแจ๋ว ได้ยินเต็มสองหูเลย
ที่นี่เฮี้ยนมากเลย
ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงแบบ กิ่งใบไม้อะไรเงี้ยท่าน ท่านได้ยินไหม
ได้ยินเลย เสียงกระทืบเท้าด้วย
เฮ้ย อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินเบาๆ เดี๋ยวมันจะรู้ตัว
เสียงชัดมากเลย เดี๋ยวเราเปิดไฟนะ
เปิดไฟลองดูท่าน
เราเปิดไฟดูป่ะ เปิดไฟด้วยนะเปิดไฟ
เปิดไฟ
เฮ้ย ไม่มีอะไร
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ
เมื่อกี้เหมือนเสียงมันมาตรงนี้หรือเปล่า
เสียงมันมาจากตรงนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหม
จับจับใบไม้อะไรหรือเปล่า
ตรงนี้เลย เฮ้ยโอ้โห
มันดังไหมมันดังไหมเนี่ย
มันดับ ใช่เลย
น่าจะมาจากเสียงนี้ป่ะ ใช่ไหม
ใช่ ผมว่าใช่แน่นอน
ขนหัวลุกเลย รู้สึกอะไรไหมเหมือนกับว่ามีอะไรมา อยู่ ด้านหลังอะ
เฮ้ย ไอ้ใครจับข้างหลังหัวท่านสองข้างหลังดิ เสียวหลังจริงเมื่อกี้
ไป มันเดินขึ้นไปข้างบนด้วย อยู่อยู่ อยู่ตรงนี้นานละ บอกเลยว่าหลอนอะ ได้ยินเสียงเดินเสียงอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับ
พอเราเปิดไฟเสียงหายเลย
ใช่ทุกคนเสียงหายเลยนะก็คืองงมากเลย
ส่องหาก็ไม่เจอ
ทั้งทที่เราได้ยินเสียงตรงข้างหน้าแท้ๆนะ
ส่องหาก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวส่องไปดูหน่อยมีอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ที่เราอยู่ณณจุดตรงนั้นเราได้ยินเสียงเดินเสียงแกว่งใบไม้เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ
มันเดินอยู่รอบๆอ่ะ เฮ้ยฮัน
เฮ้ยเฮ้ย อะไร
มัน
อะไร
ผมเจอ คนอะแวบๆอะเมื่อกี้
เฮ้ยไออยู่ตรงนั้นท่านท่านเห็นไหม
เห็น
เฮ้ยเห็นไหมไปดูดิท่านไปดูดิไปดูไปดู
เฮ้ย
เฮ้ย ไปดู
เป็นตัวเลยเป็นตัวเลย
เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วหายไปแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้ผมเจอ
กล้องจับทันไหม
เมื่อกี้ผมเจอเงาตะคุ่มตะคุ่มนะ แถวๆนี้เลยนะครับนี่นะ
กล้องจับทันไหม ไม่รู้เหมือนกันนะผมเห็นจริงๆนะครับผมเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมองออกมาเมื่อกี้ เห็นแวบนึง ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าในกล้องอ่ะมันจะจับทันหรือเปล่านะ
แต่ว่าผมเจอจริงตัวเป็นๆเลยนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องจับทันหรือเปล่านะ ลองไปดูภาพช้าอีกทีนะ
ไปเรากลับกันดีกว่า
กลับกันดีกว่า
เรากลับไปตั้งหลักดีกว่า เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูที่แถวนู้นนะ
เฮ้ยต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่น่ากลัวมาก
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเจอจริงๆนะทุกคน เฮ้ยอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะเจอจริงๆทุกคน
น่ากลัวนะน่าหวาดเสียวมากเลย
ตอนนี้ต้องบอกว่ามันสี่ทุ่มแล้วด้วย สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะ
สี่ทุ่มแล้ว
ว้า
ไปเดินดูแถวๆนู้นดีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
หลังคา
เฮ้ย
มาจากหลังคา แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย
จากที่เราเดินมาตอนแรกๆเนี่ยเราได้ยินเสียงมาจากตรงนี้นะ
หาตัวไม่เจอนะ
ไวมากเลย
เรากลับไปพักด้วยไป เรากลับไปนอน กลับไปพักก่อน ถ้า เรากลับไปพักผ่อนกันว่าเพราะว่าเราง่วงนอนแล้วนะ
ใช่ครับผม
เราเราก็ไปเราไปส่องดูเมื่อกี้เราก็ไม่เจออะไรเลย
เออ
เสียงที่ได้ยินเสียงที่ได้ยินก็ไม่ได้ยิน เสียงที่ได้ยินอ่ะมันจะได้ยินเฉพาะตอนที่เราปิดไฟนะ พอเราเปิดไฟเสียงเสียงก็ไม่ได้ยินเลย
อ๋อเราง่วงนอนมากก็คือ
เรากลับมาแล้วเมื่อกี้เราไปส่องหาเสียงที่เราได้ยินนะ
ใช่
แต่เราก็หาอะไรไม่เจอเลย เดี๋ยวเราจะเข้านอนละ แต่ว่าเราเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้นะ
ใช่เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วทุกคน ก็เรายังไม่แน่ใจนะว่าเราคืนนี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรนะ
ใช่
ฝนก็ตกด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าลำบากมากเลยคืนนี้
ตั้งกล้องทิ้งไว้ดีกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพี่ๆจะได้เห็นนะ
ใช่
ถ้าเราไม่ตั้งกล้องไว้เนี่ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนี่เราจะถ่ายไม่ทัน
ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้อย่างนี้แหละถ้ามีอะไรปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็นเลย
มานอนดีกว่า
ไปนอนดีกว่า
นอน
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป ไป ฮัน ฮันเป็นไร
เออ
โดนอะไร โอ้
เฮ้ย
ตัวอะไรมันบีบคอ
เฮ้ย เฮ้ยท่าน
เฮ้ยเฮ้ย มันหายไปไหนอะไอตัวเมื่อกี้
อ๋อ
ฮันดีขึ้นเปล่า
อ๋อ
ดีขึ้นยัง คอแดงเลย คอแดงเลย มันหายไปไหนอะ มันหายไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้เลย
เจ็บไหมยังเจ็บไหม
เจ็บมากเลยคอแดงเลยพี่เห็นไหม
ยังเจ็บไหมเจ็บใช่ไหม คอจะไม่แดงแน่นะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มันคุณยายนะ เฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าเขาตายไปแล้วนี่ท่าน
เหรอ เฮ้ย
เฮ้ยแต่ทำไมเขายังอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้ว
ยายครับ เฮ้ยเข้ามาบีบเฮ้ยเขาเนี่ยเขาแน่ๆเลยเมื่อกี้ที่ขึ้นมาบีบคอผมอะ
ใช่น่าเป็นตัวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ยยายยาย
เฮ้ยยายยายยาย
ยายอย่าขึ้นมานะ
ระวังระวังยาย
ผมมีมีดนะผมมีมีดนะ
เฮ้ย มีมีนะอย่าขึ้นมานะ
มีมีดนะ อย่าขึ้นมานะ
เฮ้ยเอาผมแทบตายเลยเมื่อกี้เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอมอย่าอย่าขึ้นมายาย
ยายอย่าขึ้นมานะ มีมีดนะ
เฮ้ย ไปเลยไปเลย
ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยยายไปเลย
ไปแล้วเจอมีดทีไปเลยนะ
ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับพวกผม ผมไม่ได้ทำอะไรให้ยาย
ไป
ไปเลย เอ้ยแต่ได้ข่าวว่าเขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้ติดตามเลยอะหันติดตามใช่ไหม
ผมติดตามอยู่นะ เขาบอกว่ายายคนนี้เขาตายไปแล้วไปเลย
เอ้ายืนนิ่งเลยอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับพวกผมไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
ไปเลยไป
เอ้าอะไรอ่ะ
อะไรอีกอะจะเอาอะไรอีกเฮ้ย
จะเอาอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเอาอะไรยายจะเอาอะไร
ยายจะเอาอะไร บอกมา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะเอาอะไรยาย
เฮ้ย เฮ้ยมันน่าน่ากลัวว่ะท่านอย่างเงี้ย
อย่านะมีมีดนะนี่เห็นป่ะ มีมีดนะอย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เหมือนแกไม่กลัวไปเลยอย่ามายุ่งกับพวกผม
ไป ไปเลย เราจะนอนที่นี่คืนนี้ ไป
อย่ามายุ่งกับพวกผมนะ
ไปเลย
ไปไปไปเลย
ไป ไป ไป
ไปไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไป
ไป ไปไป
ไป มีมีดนะ อย่าขึ้นมานะ ขึ้นมานี่ไม่รู้ด้วยนะ
ขึ้นมานี่แทงนะบอกก่อน แทงมึงแน่
ไปเลย ไป
ไปเลยไปไป
ไป ไป ไปเลย เดินหนีไปแล้วนะครับหนีไปแล้วหนีไปแล้วนะ ไปเลย ไป
ไป
ไปเลย
ไปแล้วนะครับอย่ามายุ่งกับพวกผม
ไปเลย ไป ลงไปดูสักหน่อยไหม
ไปลองไปดูสักหน่อยดิ
ว่ามันไปยัง
ว่ามันไปยัง
ไป ไปลง โอ้ย มันน่าจะหายไปแล้วนะ ผมไม่เจอตัวมันละ ไปไปดูมันสักหน่อย มีดมาด้วยนี่นะผมถือมีดมาด้วยนะครับ เมื่อกี้มันเดินมาฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่มันเดินมาฝั่งนี้เลย
มันไปไหนวะ ถ้ามันไปก็ดีแล้วนะ เผื่อผมกลัวว่าเขาจะซุ่มอยู่แถวๆนี้ไง เราก็เลยต้องเดินมาดูซะหน่อยนะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าแกจะยังอยู่นะทุกทุกคน เออ
เราจะได้แบบว่า นอนอย่างสบายใจนะ ถ้าเราเดินมาดู หวังว่ามันคงจะไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วนะครับ
ไปเลยนะอย่ามายุ่งกับพวกผม
ยายไปเลยนะครับยาย ไปเลยนะ ส่งไปฝั่งนู้นด้วย
ผมไม่เจอเลย
ไม่มีละไม่เจอละ ไปแล้วกลับกันดีกว่า
แล้วทุกคนจะรักกันดีกว่า
ไปแล้วกลับไปนอน
ต้องบอกว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับผม เรานอนมาสักนานละเรานอนมาได้นานแล้วนะแต่ว่าเราตั้งกล้องไว้นะพี่สายลม
เฮ้ย ใช่ใช่
ต้องบอกว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว
ได้ยินเสียงเดินปะยังได้ยินเสียงเดินนะ
ต้องบอกว่าฝนยังตกตกอยู่เลยนะทุกคน
ยังได้ยินเสียงเดินนะแต่ว่าหวังว่าคงจะไม่ใช่ยาย คง
คงจะ
คงจะไม่ใช่ยายนะ
คงจะไม่ใช่ใช่ไหม
อ่ะ
ผมก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน
แล้วกลับนอนดีกว่า กลับไปนอน
เดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่า แล้วผมจะนอนได้ไหมเนี่ยผมต้องไปนอนใกล้ๆพี่สายลมไหมวะ ฮะ
ไปกลับไปนอนดีกว่า สวัสดียามเช้านะครับเช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะ แสงอาทิตย์ยังไม่ออกเลยนะครับไม่แน่ว่าวันนี้ฝนอาจจะตกก็เป็นได้นะ
ใช่ครับผม
ดูจากฝนฟ้าอากาศแล้วค่อนข้างที่จะครึ้มเลยนะครับ
ใช่
หกโมงแล้วแสงอาทิตย์ยังไม่ส่องแสงเลยนะ สำหรับเมื่อคืนหนาวนะหนาวพอสมควรเลยนะครับแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับเลยนะระแวงตลอดเลย
หนาวมากทุกคน ใช่ยายปอบก็คือยายปอบแกเนี่ยมารบกวนอยู่ตลอดเวลานะ
อืม
ผมเนี่ยนอนไม่หลับเลยทุกคนยุงเนี่ยกัดมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่ายุงเนี่ยไม่ค่อยเยอะมากนะพี่สายลมยุงไม่ค่อยเยอะมากยุงกัดพี่ไหม
ใช่ใช่ กัดสิจะเหลือละ กัดไปหลายตัว
แต่ว่ายุงกัด ยุงกัดผมแดงนะทุกคนนี่แดงเลยนะเห็นไหม
ยุงกัดหลายตัวเลย เออยุงกัดหลายตัวเลย <sighs> แล้วก็ที่สำคัญนี่ เราต้องเมื่อคืนนี้เราต้องคอยระแวงตลอดนะเราคอยระแวงว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่านะ
ใช่ก็คือ ใช่ครับ
อืม หลังจากที่มันได้มาไปรอบหนึ่งนะ
ใช่
เราก็นอนลำบากเลยนะครับเช้านี้เราทั้งสองคนจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าพี่ๆชอบคลิปของเราทั้งสองคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนด้วยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บายครับ
ครับผม
ไปกลับบ้าน
ไปบาย